จ้าชาดาดาชาชาชาดาดาปูชาชาดาดาฮาชาแล้ว
ก็คนมันใจง่าย
พักกล่อง
ก็เลยชอบคนง่าย
มึงเรียกกูมาทำไม
โคเรีย โฮ้ยเรียกเขามาไหมอ่ะ
คอยหาอะไร มึงเอาชุดนี้มาจากไหน
ทางตักเอาท่าที่ไล่อ่ะเหมืองเหรอ
ทุเรศ
ค่ะ
ทีหลังมึงอย่าเรียกกูมาอีกนะ
ค่ะอืมตอนที่อยู่เมืองมอลาเมือง
พอเถอะอีสัตว์
นั่งแหละชื่อผ้ามากู ใส่ขวา ต่อยต่อยเข้าหน้าเจ๊ พอทีหน้ากูเนี่ยมึงต่อยแรงเลยนะ มึงป้าเขาเนี่ยป้า
นี่มอง
โอ้ย
เอาทำไมไม่หลบไรดอก
ทำไมมึงไม่บอกว่าจะเตะกูอ่ะ
เอาก็บอกหลบไปจะเตะให้ดู
เอาอะไรกูเกือบลูก
คอยดู
อ่า พลังดีมาก
เอ้า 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 เห็นไหมการอยู่บนสังเวียนต้องไม่แสดงออกถึงความเจ็บปวดและพลังต้องรวมไม้หมด